ช่วงนี้หลายพื้นที่ต้องเตรียมตัวรับปริมาณฝนในช่วงหน้าฝนอย่างที่จังหวัดราชบุรีค่ะก็มีการดำเนินการกำจัดผักตบชวาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำป้องกันเหตุน้ำท่วมค่ะ นายยศวัฒน์ศรีเรืองเจริญผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกาลงพื้นที่ประตูระบายน้ำหัวกรวดตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเพื่อตรวจดูความคืบหน้าการกำจัดวัชพืชและผักตบชวาที่ไหลมารวมกันอยู่หน้าบริเวณประตูระบายน้ำเป็นจำนวนมากเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในคลองบาง200เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ลานีญาป้องกันน้ำท่วมพื้นที่เกษตรกรรมที่ผ่านมาได้เร่งเตรียมความพร้อมในการวางแผนป้องกันและบริหารจัดการน้ำด้วยการขุดลอกคลองสาขาและกำจัดวัชพืชผักตบชวามาตั้งแต่ช่วงต้นปีค่ะเพื่อให้การระบายน้ำเป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็วสำหรับพื้นที่จังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะคลองบาง200ซึ่งเป็นคลองที่ไหลผ่านอำเภอบ้านโป่งและอำเภอโพธารามก่อนไหลลงสู่แม่น้ำแม่กลองที่บริเวณอำเภอเมืองราชบุรีมีความยาวรวม 35 กิโลเมตรและคลองสาขาอีก 14 สายรวมความยาวกว่า 60 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่การเกษตรมากกว่า 100,000 ไร่ ส่วนประตูระบายน้ำหัวกรวดเป็นจุดสำคัญที่ทำหน้าที่กักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้งและผันระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากจึงจะต้องเร่งดำเนินการกำจัดผักตบชวาขวางทางน้ำเป็นจำนวนมากให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้เพื่อไม่ให้กระทบกับพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชนค่ะ
ที่สำคัญก็คือในส่วนของการระบายน้ำเนี่ยเราได้ดำเนินการกำจัดวัชพืชผักตบชวาที่เกิดขึ้นในคลองระบาย อย่างของเราหลักๆก็คือคลองบาง200ซึ่งพื้นที่ประมาณ 100,000 กว่าไร่นะครับที่อยู่รอบๆบริเวณคลองบาง200เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการกำจัดผักตบชวาเพื่อ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายของน้ำไม่ให้ตัวผักตบชวาเนี่ยเป็นอุปสรรคในการระบายน้ำ และในช่วงนี้ก็ เราก็ได้เข้ามาดำเนินการ ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ครับ
ทางด้านนายสมคิดวิเศษรจนาเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบางตะโนดบอกว่าทำสวนเกษตรอยู่ในพื้นที่ตำบลบางตะโนดใช้น้ำจากคลองบาง200มาแล้วกว่า 20 ปีตอนนี้ก็ปลูกผักกาดหอมซึ่งในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นแปลงปลูกข้าวค่ะแต่ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำทุกปีทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายเนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำโดยปัจจุบันเกษตรกรตลอดสองฝั่งคลองจึงมีการปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นตอนนี้ยอมรับว่ารู้สึกกังวลเพราะถ้าหากน้ำเอ่อท่วมแปลงผักกาดหอมเพียง 1-2 วันผักก็จะตายหมดมูลค่าความเสียหายหลักแสนบาทเลยทีเดียวการที่หน่วยงานชลประทานได้กำจัดวัชพืชหน้าประตูระบายน้ำหัวกรวดชาวบ้านเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาสถานการณ์น้ำท่วมไปได้อีกระดับหนึ่งค่ะ